คลิปนี้พวกเราจะมาค้าตัว Brainrot กันนะ
มาดูซิว่าจะคราฟได้ตัวอะไรบ้าง
ฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปรับชมกันเลย
มาแล้วทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วยที่กำลังนั่งดูยืนดูหรือว่าบินดูอยู่นะฮะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าพวกนาย
โอเค
เย้
อย่างที่พูดไว้ในตอนเริ่มต้นนะก็คือเกมนี้เป็นเกมที่เราจะต้องมาผสม Brainrot นะทุกคนครับให้มันออกมาเป็นตัวนะพวกนายแบบเหมือน craft อะไรประมาณนั้นแน่นี่
ซื้อก่อนเลยฉลาม
เราจะต้องมาซื้อตัวสัตว์นะครับแล้วก็มาซื้อเป็นส่วนของเหมือนเป็นอุปกรณ์นะคะอย่างเช่นเนี่ยรองเท้ากับฉลามก็จะเป็นตัวอะไรลองทายดูซิพวกนาย
ทาแผลหรือเปล่าเจ้ากบทาแผล
โอ้ย
ไม่น่าร้อยนายตอบเลยปะโถถ้าตอบแค่นี้
ทาโกยากิหรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
ทาราเลโลทาราล่าต่างหากแล้วปะโถพวกนายนี่
อ๋อ
ประมาณนี้แหละละครับปุ๊บแล้วก็เอาตัวเนี่ยมาทำเงินแล้วก็เก็บเงินแล้วก็ไปค้าใหม่ๆซึ่งอันใหม่ๆนี่มีเยอะเลยนะเห็นไหมด้านหลังนี่คือเป็นตัวที่เราสามารถคราฟออกมาได้ ว้าว
โอ้โห
ว้าว
เก็บมาเลยนี่ตาลาเลโลตาลาละ
ตัวเล็กน่ารักมากเลย
แต่ละ แต่ละละ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะคิดค้นได้เลยนะว่าเราอยากจะลองผสมอะไรแบบไหนสามารถลองสุ่มแบบมั่วๆได้เลยอ่ะอาจจะได้ตัวดีๆมาอะไรประมาณนั้นนะนี่วางแล้วเราก็ได้เงินเก็บเงินได้
ว้า ส่วนฉันตอนเนี้ยขอผสมตาลาเลโลตาลาละให้หมดก่อนดีกว่าเอารองเท้ามาเยอะเลยของฟรี
มันฟรีอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็ปั๊มได้หลายตัวเลยดิใช่ไหม
น่าจะทำให้เก็บเงินได้หลายๆตัวมากเลยอ่ะช่วงต้นเนี่ย
นี่เอาล่ะทุกคนมันได้5อันนะครับเราก็ต้องตาลาเลโลไปก่อนนะเนาะเอ้ยอยากรู้ถ้าเกิดว่าเป็นตาลาเลโลที่ใส่รองเท้าหลายๆอันล่ะโอ้ใส่ไม่ได้หรอโหได้แค่นี้โอ้ยเสียดาย
นายต้องหาของอื่นไหมทาราเล่ใส่อะเจ้ากบแบบทาราเล่ใส่แขนอะไรแบบนั้นน่ะ
แต่ถ้าใส่รองเท้านี่มันก็ได้แค่อย่างเดียวคู่เดียวนะทุกคนไม่เป็นไร
เราผสมหลายๆอย่างด้วยกันได้ไหมอ่ะ
มันได้หมดแหละนะอยากเอากระบองเพชรมาใส่ทาราเลโลก็ได้นะลองดูได้เลย
อย่างนี้ต้องลองซะแล้ว
และฉันจะรับของให้เป็นเศรษฐีเลยนี่แน่
เนี่ย Playtime Reward คือยิ่งเล่นนานยิ่งโหดซึ่งเราก็เข้ามารอนานพอสมควรก็นี่รับได้เลย ถึงนี่
โอ้ยเพิ่งสังเกตตอนเนี้ยฉันรับของจนฉันมีตังค์31,000แล้วอ่ะ
เหมือนกันเลย
อุ้ย มันจะเป๊ะ
<laughs> มี 30,000อย่างนี้ซื้อส่วนผสมแบบมาเยอะๆเลยดีกว่าจะได้ test ด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้างทำตัวไหนได้บ้าง
ซื้อช้างไม่ไหวช้างตั้ง75,000
ว่ะ
ใช้ราคาแพงเกินเนี่ย
ไว้เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีสัตว์แค่ไม่กี่ตัวนะให้เราซื้อนะแต่ด้านหลังนี่สามารถคราฟได้โคตรเยอะนี่ซื้อส่วนผสมนี้มา10,000นะซื้อไปด้วยต้นไม้
ฉันขอไขข้อสงสัยของฉันก่อนสามารถผสมได้3อย่างเลยหรือเปล่า
ไหนลองดูซิเล่นนายจะคราฟด้วยตัวอะไร
ไว้
เฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะฉันเอาฉลามลงเป็นเบสหลักอ่ะเจ้ากบได้จระเข้มาด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะฉลามได้จระเข้คืออะไร
<laughs>
แต่ฉันน่ะผสมแต่ส่วนผสมนะกระบองเพชรกับต้นไม้อ่ะฉันได้แบบเหมือนแพ้ภูเขาอ่ะ
อุ้ยเอาว่ะเดี๋ยวฉันจะลองเอารองเท้ากับกระบองเพชรสีเอ้ยได้เป็นฮิปโปนะครับเอ้ยจะว่าฮิปโปหน้ารองเท้างั้นเหรอฮะ
พวกนายลองผสมหนูกับกระบองเพชรดิและดูหน้ามัน
เออฉันลองดู
ไม่ฉันเอาหนูแล้วก็ต้นไม้แล้วก็กระบองเพชรอ่ะได้เป็นสิงโตมีอะไรเนี่ยกระบองเพชรอ่ะเจ้ากวาบอ่ะ
ว้าวเกมนี้มันความคิดสร้างสรรค์โคตรสุดยอดเลยอะพวกนาย
เฮ้ยพวกเรามาแข่งกันไหมผสมกันนะแล้วก็เอาตัวที่หาที่สุดมาโชว์กันดีกว่า
หรือไม่ก็แบบลองแข่งกันไหมล่ะว่าใครจะผสมได้เยอะที่สุดในนี้อ่ะเอาไหมล่ะ
หรือเจอตัวเทพๆก็ไม่รู้
เออเนี่ยจะได้ตัวสีรุ้งก็ได้นะมันมีตัวสีรุ้งสุดหายากด้วยนะพวกนาย
โอ้โห
อ้าวฉันได้จระเข้สีทองมาเลยไงพวกนายให้ราคาตั้ง50ต่อวิเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวฉันเอาตัวพวกนี้มาวางก่อนวางเก็บเงิน
ปั๊มเงินรัว
เก็บเงินวนไปนะฮะเราสามารถขยายพื้นที่ได้โดยการเสียเงินตามนี้โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ 5M เหรอ
แต่พวกตัวที่วางมันเล็กอะบางทีก็ไม่เห็นรายละเอียดเลยอะเนาะ
ไหนมาดูนะฮะโอ้ตัวนี้ไส้เดือนดินหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยทำไมตัวนี้ของนายเป็นสีนี้อะเจ้ากอบ
บอกตรงๆว่าไม่รู้เป็นยังไงวะ
สถานะเพชรหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น diamond หรือเปล่านี่เขามีสมุดให้ดูอยู่ไหนดูซิโอ้มันเป็นตัว diamond จริงด้วยฉลามตัวนี้มันเป็นได้ไงวะชักเกอร์ครับแบบปกติเลยนะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม
แสดงว่าอยู่ที่ดวงล้วนๆสินะเนี่ย
มีโอกาสได้แบบว่าติดสถานะด้วย
เออแสดงว่าดวงดีสินะอ่ะระหว่างนี้เราก็ทำอะไรวนไปทุกคนครับเหมือนเดิมหาสูตรใหม่ๆอ่ะแล้วถ้าเกิดฉลามกับหนูล่ะรวมกันเป็นเหมือนแมวเลยนะแมวใส่วิกเหรอเนี่ยข้ามมาเลย
แมวเต่า
แล้วถ้าเป็นหนูรองเท้าล่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ว้ยหนูฉลามรองเท้ากระบองเพชรได้เป็นลูกทาราเล่อะ
ฉลามรองเท้าแล้วก็ต้นไม้ได้เป็นโบเนกาอัมบาลาบูว้าว
กระบองเพชรรองเท้าหนูได้เป็นแรปเปอร์
ว้าวมันสนุกดีว่ะทุกคนถ้าอยากลองเล่นก็มาลองเล่นดูนะถึงแม้ว่าเราจะผสมมาหลายตัวแล้วนะด้านหลังเรายังเหลือเยอะให้ผสมเลยนะครับ
แถมไม่รู้ด้วยว่าเราจะมีโอกาสผสมได้สีรุ้งหรือเปล่าอะทุกคน
ต้องหาดูนะเหมือนจะเป็นใน 6 7 นั่นนะเนี่ยที่เป็นสีรุ้งหนึ่งอันมองจากตรงนี้ตรงเงาอู้ได้เป็นตัวละสีม่วงมาด้วยนะทุกคนแจ๋วผลไม้นี่ก็300,000นะครับผมของอันใหม่ๆอู้ทำไมมันโคตรแพงไม่ได้แพงแต่มี Robux ซื้อได้นะ <laughs> Robux ซื้อได้อยู่ราคาไม่แพงด้วยถ้าซื้อหนึ่งอัน
นายจะเอาสักอันไหมอ่ะเจ้ากบฮะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนเอาดีหรือเปล่าแต่อยากได้เหมือนกันนะนี่แค่19 Robux เอาหน่อยละกันเนาะพวกนายนะไม่ว่ากันเนาะ
ลองดูดีกว่าจะได้เจออะไรใหม่ๆด้วย
ใช่เพราะตอนนี้มันเดิมๆแล้วมาทุกคนปึ๊บแล้วก็ซื้อเป็นช้างละกันจะลองเอาช้างรวมกับผลไม้ดูซิว่าจะเป็นอะไร
และฉันรอดูเลยไง
ช้างแล้วก็ผลไม้อุ้ยได้เป็นช้างตัวเด็กแบบนี้โอ้แล้วเดี๋ยวนะขอลองดูอื่นด้วยแล้วช้างกับตีนี่ล่ะเอ้ยช้างกับต้นไม้กลายเป็นเบลอเบลอปาตาปิมว้าว
โอ้โห
โอ้ ตัวดังตัวดัง
อันนี้คือน่าจะเป็นผสมพื้นฐานเลยมั้งเนี่ยช้างกับต้นไม้อ่ะ
เอาเบลอเบลอละกันเพิ่งรู้ว่าปาตาพิมนี่ต้นแบบมาจากช้างเลย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเห็นมีแต่เท้า
เท้าแล้วจมูกโต
ไอ้ตรงฤดูหนึ่งอ่ะเหมือนเราจะรับช้างฟรีได้นะ3 ตัว
อะไรฤดูหนึ่งฉันกดตรงด้านซ้ายล่างนี่คือมันมีให้เราเหมือนดูโฆษณาเพื่อรับไปนี่แหละรับรางวัลว่ะพวกนายดูด้านซ้ายล่างสิ
เฮ้ย
อะไรดูโอ้เดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้เลยนะมันเหมือนเกมมือถือเลยดูโฆษณามันเนี่ย เฮ้ย
แนวไหม
เนี่ยเราได้ช้างฟรีมา1 ตัวพวกนาย
โอ้โห เนี่ยเจ้ากบนายลองดูทางด้านขวาดิตรงฤดูอ่ะฤดูหนึ่งอ่ะ
โอ้โหใช้ภาษาไทยจะงงมันคือซีซั่นหนึ่งเรารับได้เหรออ๋อนี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> รับฟรี 3 ตัวเลยอ่ะ
ได้ช้างฟรี 3 ตัว
โอเคแต่โฆษณามาดูได้รัวๆเหรอมันดูมันดูได้หลายรอบแล้วเนี่ย
แต่ทำไมของฉันมันบอกว่าโฆษณาหมดแล้วอ่ะมันดูไม่ได้อ่ะ
มันอาจจะแล้วแต่คนหรือเปล่าเนี่ยฉันดูฉันได้ช้างเพิ่มอีกแล้ว
โอ้โห
แล้วมันจะเป็นการสุ่มคล้ายๆการเปิดกล่องแต่เป็นการดูโฆษณาแทนอันนี้ดูอีกรอบสิดูได้ต่อว่ะดูรัวๆเลย
<laughs> ส่วนฉันไม่ดูไม่ปมหมอเลยไปผสมช้างแล้ว
หาตัวต่อดีกว่าพวกเรา
ดูได้ช้างอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวพักก่อนละกันอาจจะเอาช้างมาโอ้มันก็ได้ช้างกับผลไม้โอเคลองเอาตัวนี้ละกันยังไม่เคยผสม
ช้างกระบองเพชรรองเท้าแล้วก็ฉลามอ่ะได้เป็นแบบปลาหน้าแปลกๆอ่ะเหมือนโลมานะแต่ไม่เหมือนโลมาในทางเดียวกัน
นายไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเบนหรอกก็ตัวประมาณนี้แหละหน้าตาปลาลักปรึ๊บปรึ๊บปัตตะปิม
สัตว์3 ตัวผสมกันได้กิ้งก่าทอง
ว้าว
จะได้ลิลิลาลิลามาด้วย
หลังๆเราก็เริ่มรวยแล้วเนี่ยพอมีตัวเยอะเนี่ยทุกคนเพราะว่าฉันมีเงินไปแสนแล้วพวกนายมีเงินถึงแสนกันหรือยัง
อ๋อฉันมี70,000เองอ่ะ
ฉันยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ยมีแค่30,000เนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูซิเงิน100,000ซื้อช้างช้างไม่เอาเบื่อแล้วหาซื้อตัวอื่นบ้างจริงๆไอ้หนูกับฉลามก็ยังหาคราฟได้ต่อนะ อาจจะซื้อหนูมาเพิ่มหน่อยเผื่อคราฟตัวอื่นฉลามก็เอามาเถอะมันได้ฟรีแล้วก็ต้นไม้เพิ่มมา นี่กระบองเพชรด้วยรองเท้าด้วยนะฮะเอามาก่อนของฟรี
จะกบไหนได้สีม่วงมั่งยังอ่ะ
ได้มาแล้ว1 ตัว
โอ้ยตัวไหนอ่ะ
โอ้ย
ไอตัวที่มันหน้าแบบปลาบูอะ
ไม่ถึงสถานะเหรอฉันนึกว่าไม่ถึงแบบระดับสีม่วง
อ้าว
ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ระดับสีม่วงนี่จะกราบอ่ะ
แต่มันก็สีม่วงไม่ใช่แหละมันไม่ใช่ระดับสีม่วงหรอ
อันนี้เหมือนติดสถานะเฉยๆนะ
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ว่าแต่มันคือสถานะอะไรล่ะเนี่ยสีม่วงอ่ะ
น่าจะเป็น candy นะหรือไม่ก็วอยแหละอ๋อ candy นะครับผมนี่ตัวนี้อยู่ใน candy
อ๋อ
ไปเล่นกองเก้าคืนในป่าไม่มีขาเทพเลย
ไอ้หนูเลิกร้องแล้วมาที่นี่ DD Shop รับเติม Robux กด game pass ขายรหัสไก่สุดเทพ มีครบแบบดัง 99 คืนในป่า Blox Fruits The Forge Steal a Brainrot และอื่นๆอีกมากมายสนใจลิงก์ร้าน DD Shop ใต้คลิปเลยนะครับ หนูต้นไม้รองเท้ากลายเป็นเหมือนเป็นบล็อกโคลี่เด็กเนิร์ด <laughs> ของเริ่มตันแล้วทุกคนคะมันเริ่มเดิมๆอ๋อเนี่ยใหม่อันไหนเจอใหม่แล้วก็ craft เลยนะฮะทุกคนไม่ต้องซีเรียสอันนี้เพนกวินกันใหม่เราจะได้มีตัวในคอลเลคชันเยอะๆนะทุกคน
ผสมเลย
นี่ก็ตัวใหม่นะฮะค้ามาเลยเยอะๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะเจ้า Brainrot
อยากได้ตัวระดับสีม่วงสีทองได้ตัวสีเขียวมาเยอะแล้วอ่ะ
ชอบว่าตัวระดับเทพอ่ะมันก็ต้องใช้วัตถุดิบเทพอ่ะพวกนายว่าไหม
เราก็ต้องมีตังค์เยอะๆอ่ะเก็บตังค์ซื้อวัตถุดิบเยอะๆอ่ะ
เดี๋ยวรอดูตัวที่มันแบบวัตถุดิบแบบแพงๆแล้วกันนะทุกคนครับตัวพวกนี้มันปกติไปแล้วอะแล้วก็เดินเก็บเงินวนไป แป๊บเดียวเก็บเงินมี200,000แล้วชั้นเนี่ยไปดูของเอเลี่ยนกันซิว่าได้กี่ตัวแล้วตารางอูก็เยอะอยู่นะ
มาดูมาดู
เยอะอยู่เหมือนกันเลยตอนนี้เราอยู่ระดับสีเขียวกันหมดทุกคนไม่มีใครได้ระดับสีฟ้าเลยนะฮะ
ใช
ใช่เพราะวัตถุดิบยังไม่ถึงอะตอนเนี้ย
่
เงิน200,000โอ้และนกนี่มันก็ต้อง2 ล้านแต่ถ้าใช้ Robux แค่25เองเห็นไหมถูกกว่าเยอะ2 ล้านกับ25
<laughs>
อ่ะลองหน่อย
โอ้ยแล้วมันคือระดับมหากาพย์ด้วยนะเจ้ากบระดับสีม่วงอ่ะ
เอ้ยชอบวันนี้น่าจะค้าได้สีม่วงแน่เลยว่ะถ้าเรามาค้าแบบว่าไหมนี่
เฮ้ยเป็นไปได้นะตะกรอบลองเลยลองเลย
จะซื้อนกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็รองเท้าฟรีเอานี่กระบองเพชรไว้ด้วยแล้วก็ต้นไม้ไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ผลไม้ยังไม่มีเงินซื้อเดี๋ยวเราซื้อ iron เลยใช้ Robux ซื้อเลย ชอบว่าเราจะไม่ต้องแข่งกันแล้วเพราะว่าฉันขี้โกงพวกนายนะไม่ต้องแข่งแล้วมันไม่ยุติธรรมแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาไว้ว่าหาตัวใหม่ๆดีกว่าพวกเรา
เดี๋ยวเราลองดูวัตถุดิบใหม่นกอันนี้แล้วก็เหล็กดูซิอุ้ยอันนี้มันเป็นตัวนกพิราบติดปืนแล้วป่ะจะไม่ได้อะค้ามาเลยดีกว่าปึ๊บ
โอ้ยเพนกุนิกุซี่นี่ใช่ไหม
เหมือนอยู่นะแต่ต้องดูอีกทีหนึ่ง
โอ้ยแล้ว6 นาทีเจ้ากบอย่างนาน
ใช้เวลาคราฟนานมากเลย
โอ้โหย
มาแล้วล่ะไม่สีม่วงก็สีทองแล้วล่ะตอนเนี้ย
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเอาล่ะระหว่างนี้ก็ทำตัวอื่นไปเรื่อยๆนี่จีราฟมันใหม่ ช้างต้นไม้ ไม่มีอันนี้มีแล้ว
จะว่าไปฉันยังไม่เจอเจ้าทุงเลยอ่ะเจ้ากราบ
ทุงต้องใช้อะไรต้องใช้ต้นไม้หรือเปล่าทุงเพราะว่าทุงเป็นต้นไม้ไง
มันใช้ต้นไม้สองอันไม่ได้อ่ะดิประเด็น
มาลองดูแล้วกันว่าใครจะคิดค้นสูตรทุงได้ก่อน
โอเค
แต่เรื่องมาว่าใส่ต้นไม้2อันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มาใส่ทับกันไม่ได้อ่ะตอนแรกฉันก็คิดว่าจะใส่ได้นะเผื่อจะได้ทุงมา
ไหนมาดูวัตถุดิบก่อนมีอะไรที่พอเป็นทุงได้ไหมหรือว่าต้นไม้บวกกับชีสหรือเปล่าไปทุงๆหรือเปล่า
<laughs> ฉันมีตัวที่คล้ายทุงทุงอยู่นะแต่ว่ามันหน้าตาแปลกๆอะพวกนายลองมาดูแม่
นั่นมันไม่ได้ชื่อทุงทุงก็คือมันไม่ใช่ทุงทุงฉลาม
<laughs>
ก็ไม่นับดิจะไปเสียเวลาดูทำไมเนี่ย
มีแต่หน้าที่คล้ายอะที่เหลือไม่คล้ายแล้วอะ
เอาล่ะซื้อพื้นที่ด้วยทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเริ่มเยอะแล้วนะฮะนี่ซื้อไปเลย30,000ตรงนี้ 500,000พระเจ้าจอร์จมันยอดแม็กลองคิดแล้วทุกคนถ้าเราอยากจะค้าไม่ได้เต็มกระดานนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนลองดูดิฉันว่าน่าต้องนานโคตรๆแน่ๆ
ยิ่งกว่าหาสูตรเลยก็คือหาของมาผสมเนี่ยแหละตังค์ไม่มี
เออตังก็กว่าจะได้แต่ละบาทนานเหลือเกิน
เอาจริงนะฉันอนุญาตพวกนายใช้ Robux ซื้อได้นะวัตถุดิบมันไม่แพงเท่าไหร่ซื้อเลยเราจะได้ของใหม่ๆไงได้มาดูกันด้วยกัน
เก็บตังค์อย่างรวดเร็วฉันมีตังค์เกือบ300,000แล้วใกล้จะซื้อได้แล้วไอ้เมล็ดแตงโมนั่นน่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะซื้อ monkey แล้วกันนะในใช้ Robux ซื้อเลย1อันพอประหยัดนะคะผมเราจะได้สูตรใหม่ๆด้วยนะฮะเขาคลายด้วย79 Robux ซื้อมาเลยเพราะว่ารอแต่เก็บเงินนี่ไม่ได้กินอะไรกับเขานะครับส่วนวัวนี่คือโอ้ยังแพง159อาจจะซื้อมาไว้ก็ได้ตัวหนึ่งจะได้รู้ๆไปเลยว่าพวกวัตถุดิบแพงๆนี่ได้ตัวอะไรบ้างส่วนวัตถุดิบก็เช่นกันเดี๋ยวซื้อชีสมาด้วยแล้วก็สุดท้ายเป็นกาแล็กซี่นะเดี๋ยวซื้อมาด้วยใช้ Robux วนไปอย่างละหนึ่งพอนะถือว่าเป็นการทดลองนะเดี๋ยวที่เหลือค่อยเก็บเงินเอาหลังจากนั้นเรามาเลยทุกคนมาดูซิเอาเป็นลิงก่อนเลยลิงกับกาแล็กซี่เป็นโอ้โหเหมือนบ้านอะไรก็ไม่รู้ใส่ชีสไปไม่มีอะไร ใส่อุ้ยลิงกาแล็กซี่รองเท้าเหมือนกลายเป็นหงอคงไงก็ไม่รู้เอาค้ามาเลย
โอ้ย
กลายเป็นหงอคงเป็นเรามีหงอคงได้เหรอจะกราบอ่ะ
และดูดิเอเลนาดูเวลาคราฟของฉัน
เฮ้ย เฮ้ยชั่วโมงกับ7 นาที
ว้ายชั่วโมงเลย
อุ้ย
เฮ้ยต้องตัวเทพแน่นอน
ไหนมาดูสีดูเงาด้วยว่ามีตัวไหนเป็นลิงโอ้นี่มันตัวระดับสีเหลืองนี่เลยนี่นาเอเลี่ยนเนี่ยลิงตัวนี้ตัวที่สอง
นี่อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วมันเร่งเวลาได้ไหมอ่ะเจ้ากอบ
มาสามารถ skip ได้นะ129 Robux โอ้แพงแพงเอาไว้ก่อน
โอ้
โอ้ยจระเข้กับชีสกลายเป็นจิ้งเหลนอะไรก็ไม่รู้นะฮะฉันรู้แล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งใส่ของ craft เยอะตัวจะยิ่ง rare หรือเปล่าคือถ้าใส่แค่2อันน่าจะไม่ rare มาก
เฮ้ยและตอนเนี้ยฉันผสมแทบทุกอย่างที่ฉันมีเลยอ่ะได้ <laughs> แกงกะรูมะพร้าว
ส่วนนี้นะครับผมจระเข้ฉลามต้นไม้กลายเป็นคาปิบาร่ายางรถเหมือนโบเดก้าบาราบูเอาเลยวัวกระบองเพชรรองเท้ากลายเป็นตัวนี้นะฮะเหมือนกระทิงเหมือนควายอู้แล้วแต่ละอย่างของฉันได้ใช้เวลาอย่างนาน1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงใครจะไปรอฮึ
ถ้างั้นก็ skip สิจะกรอบ skip เลย
เอาเลยจะกบ
อุ้ย
skip เลย
มา skip เลยละกันโดยเฉพาะตัวลิงนี่น่า skip มากมัน1 ชั่วโมงเลยทุกคน
ว้า
ว้าว
โอ้ยกล้ามเหมือนกับอาลาดินเลย <laughs> ออกจากตะเกียงมาปะเนี่ย
คือเวลา skip อะมันแบบราคาเท่ากันหมดเลยอะไม่ว่าเราจะ skip ครึ่งชั่วโมงหรือ skip 1 ชั่วโมงก็จะเสีย129อะพวกนายโอ้โหแพงแพง
ว้าย
ราคาแพง
เจ้ากบดูดิอันนี้ทองแต่ไกลเลยอ่ะในได้สีแดงด้วยตัวหนึ่ง
ว้า
โอ้ยใช่ใช่ใช
ย่ มาวางเลยนะทุกคนหนูได้ตัวเทพเอาล่ะ
โอ้ยทำเงินได้เท่าไหร่อ่ะต่อวิอ่ะ
ตอนนี้ตัวนี้19,000เลยต่อวิโอ้
ว้า
โอ้ วโอ้ยยังเยอะ
เศรษฐีกบนายเป็นเศรษฐีแล้วอ่ะ
ดูดิลิงอันนี้หงอคงกำยำมากนะฮะแต่ตัวเล็กเหมือนเพื่อนเหมือนกันไม่มีตัวใหญ่เลยเหรอที่เราค้ามาเนี่ยไม่มีเลย
รู้สึกว่าเกมจะบังคับขนาดตัวนะเนี่ย
น่าจะตัวเท่านี้หมดแหละ
โอ้แล้วดูสิทุกคน 19,000 ต่อวินี่ฉันรวยแล้วหลังจากนี้มีเงินเป็นล้านแล้วตอนเนี้ยแล้วก็ตัวนี้ทุกคนตัวนี้ไม่ได้น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้โหดมากนี่บอมโบนินี่กุซินี่ใช่ด้วยตัวนี้
โอ้ยแต่นายคุ้มแล้วอ่ะนายได้ตัวสีแดงมาแล้วอ่ะเจ้ากว่าเบอร์
แต่แบบจะดีมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าได้ตัวสีรุ้งนะครับเอ้ยไอ้บัวแล้วก็กาแล็กซี่นี่ไม่น่ายากว่าในการ craft เนี่ยฉันว่า
ก็ต้องดูนะว่าใช้วัตถุดิบอะไรอ่ะเจ้ากว่าเบอร์ต้องลองหาดู
เนี่ยมันก็มีบอกตรงๆเลยนะบัวแล้วก็กาแล็กซี่นะเดี๋ยวลองมาใส่ดูไหม
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
น้าเดชฉันก็คิดว่าไม่น่าง่ายขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวลองดูก่อนไม่แน่ใจว่าฉันเคยลองผสมมาหรือยังเคยกดไปหรือยังแต่ลองดูมันน่าจะเป็นไอ้บัวกาแล็กซี่ดีวะถ้าเกิดเอาบัวมารวมกาแล็กซี่ตรงนี้วันนี้ดูเหมือนจะเสีย Robux ไม่เยอะแต่กดไปกดมาเหมือนจะเสียเยอะอยู่นะ
เยอะที่จะกอบนายกดเรื่อยๆเลยอ่ะทีละตัวทีละตัว
นายกดเพลินนะ
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไงเพราะว่าถ้าทุกคนไม่เห็นมันจะดูเสียเวลาที่เข้ามาดูคลิปนี้เฮ้ยจริงว่ะวัวกับกาแล็กซี่ยังไม่ได้ตัวว่ะพวกนาย
อ้าว
อย่างที่คิดเลยไม่ง่ายอย่างที่คิด
อาจจะต้องหาอีกหนึ่งวัตถุดิบ
แต่ว่าคือวัวกาแล็กซี่รองเท้าได้เป็นตัวแกะนี้ช่างงั้นฉันยังไม่คราฟแล้วกันจะเก็บวัตถุดิบไว้ก่อน
ฉันขอผสมปูเชฟก่อนเลย
อ่อนไม่ต้องพูดอ่อนกับฉัน
เยอะ
ซื้อช้างเพิ่มมาหนูมาด้วยเฮ้ยมันมีสูตรบอกอยู่อ๋อเดี๋ยวไม่มีมันจะมีบอกเฉพาะตัวที่เราเคยสุ่มได้แล้วอ๋อ
อ่ะ อ้าว โอ้โห
อ่ะโธ่
อ่ะหลอก
ก็นึกว่ามีสูตรบอกอันที่ยังไม่เคยเจอ
หลอกให้พวกเราดีใจซะงั้นเจ้ากอบปะโถคนไม่ดีแล้วเนี่ย
เอาฉันเข้าใจผิดอ่ะอย่าว่าฉันเลยขอโทษทีแต่อย่างหนึ่งที่อยากให้ผสมก็อย่างที่บอกไอ้ตุงตุงหาดิหาสูตรที่ตุงตุงเนี่ยทำไงเนี่ย
พระเอกเนี่ยมันมีไหมในเนี่ย
พระเอกเบลลอดเลยนะเฟรย
ขอดูในตารางก่อนมีหน้าคล้ายๆถุงเปล่า
อาจจะไม่มีนะจำได้ไหมมันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เขาเอาทุงๆออกทุกเกมอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้นะที่เขาไม่ได้เอาใส่เข้ามาด้วย
พวกนายฉันคราฟของ6อย่างเลยนะเว้ยกาแล็กซี่วัวต้นไม้กระบองเพชรรองเท้าแล้วก็หนูได้เป็นตัวนี้นะฮะถึงแม้จะไม่ใช่ไอ้วัวดาวเสาร์แต่มีความคล้ายคลึงเหมือนเป็นลูกแหละลูกวัวดาวเสาร์อะ
ว้าไหนเอามาวางโชว์สิ
อยากเห็นน่ะ
อ๋อมันคือระดับสีแดงพวกนาย
ตัวไหน
เนี่ยสีแดงสุดท้ายแหละตรงนี้เห็นเปล่า
อ๋อตัวนี้เลยเหรอ
อ๋อ
แต่อยากเก็บวัตถุดิบไว้ก่อนนะเพราะว่าอาจจะเจอสูตรที่ทำตัวสีรุ้งได้ถ้าเราไปผสมไอ้สีแดงมันอาจจะเปลืองไปหน่อยเพราะว่าเราเสีย Robux ในการซื้อวัตถุดิบมานะทุกคนนะ
ใช่แถมต้องเสีย Robux ในการ skip ด้วยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปเล่นมายังหาสูตรไม่ได้ก็คงอาจจะต้องยอม craft ตัวที่เรา craft ได้ไปก่อนแล้วมันนายคิดว่าเป็นไปได้ไหมวัว1ตัวกับกาแล็กซี่2อันอาจจะเป็นไอ้วัวกาแล็กซี่ก็ได้นะ
กาแล็กซี่สองอันมาใส่ไม่ได้
มาใส่ของซ้ำไม่ได้ไม่ใช่แหร
เออ
อ๋อมาใส่ไม่ได้หรอ
ใช่ถ้าสัตว์เลี้ยงอาจจะได้อยู่นะแต่คนละตัว
อาจจะเป็นเหล็กหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราเก็บเงินอีกแป๊บหนึ่งเหล็กมัน 10M โอเค 10M แล้วนะฮะเดี๋ยวซื้อเหล็กมาเดี๋ยวลองดูนะคะว่าเหล็กกาแล็กซี่วัวอาจจะเป็นเจ้าดาวเสาร์ก็ได้เอาใส่ไม่ได้นะฮะไม่สามารถใส่เหล็กด้วยได้ พวกนายงั้นฉันตกลงแล้วกันจะคาบตัวไอ้ลูกมาไปก่อนแล้วกันนะตัวสีแดงไปก่อนสีรุ้งน่าจะหาสูตรยากว่ะ
เออ
โอเคใครรู้สูตรทุกคนครับบอกผมได้นะเกมเนี่ยถ้าใครแบบเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราคราฟตัวนี้มาก่อนเลย2 ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้ยรอเปื่อยรอนาน
นะไม่เป็นไรเราจะหยุด2 ชั่วโมงด้วย129 โลสบักนะฮะนี่เอามาเลย
เอ
เรียบร้อย
้ยลูกดาวเสาร์
สิ่งที่อยากรู้ก็คือทำเงินต่อวิเท่าไหร่นะทุกคนจะแซงไอ้19,000ที่เรามีได้ไหมอ่ะละวางเลยดูซิเท่าไหร่16,000
16,000เองอ่ะนี่ขนาดตัวสุดท้ายเนี่ยแถมเวลาคราฟก็น่าจะนานสุดด้วยนะ2
เออ
ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ไอ้ซื้อตัวโน้นไม่ได้อ่ะตัวนู้นน่ะ
แต่ก็ไม่แปลกหรอกมั้งตัวนี้ติดสถานะทองด้วยนี่
เอออาจจะได้เงินเยอะเพราะเงี้ย
ตัวนี้ใกล้ไป20,000ต่อวิแล้วเหรอเนี่ยมันเพิ่มได้ไงเนี่ย
นายได้แอบให้ข้าวมันกินบ้าจ้ะก่อน
เออลูกรักนายปะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เลยนะฉันไม่ได้ทำอะไรฉันเดินค้าไปวันๆเลยนะไม่ได้มาดูแลพวกนี้เลยก็เดี๋ยวทุกคนครับประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันกับการคราฟถ้าอยากดูต่ออยากให้เราคราฟอะไรใหม่ๆต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แบบขอเยอะๆเลยนะทุกคนนะแล้วก็กดดูกันเยอะๆด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
กดกันเยอะๆนะกดไลค์นะ
ไปแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน